น่าจะ ประมาณ หนึ่งสอง สี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้าสิบ เอ็ดสอง ประมาณยี่สิบห้าต้นนั้นน่าจะประมาณห้าสิบครับ ห้าสิบ เจ็ดสิบลูก สองร้อยห้าร้อยประมาณนี้ครับ แต่ว่าต้น ต้องค้ำนะครับดูสิครับ ต้องได้ค้ำเลย หมอกกำลังซาแล้วครับ กำลังซา แต่ว่า อ๋อที่นี่เป็นจุดรับซื้อเลยครับ ส้มโอ สวนส้มโอครับ มีสุนัข ตามด้วย พื้นที่เป็นพื้นที่ ลาดขึ้นนะครับเชิงเขา ทำสวนส้มโอส่วนใหญ่สวนส้มโออย่างเดียวเลยครับ ก็มีต้นอื่นบ้างครับมีเงาะมีลำไย ครับทางขึ้นเป็นเนินขึ้นครับ เขาจะมีรถ รถไถให้ขี่ด้วยนะครับ เป็นโฟร์วิวเล็กๆ พาเที่ยวรอบบ้านวันนี้ก็จะได้ไป ขึ้นเรือนะครับขึ้นเรือ ชมสวนส้มโอแหละแต่ว่านี่ผมแอบมาก่อนเพื่อน แอบมาดู บรรยากาศเป็นยังไง เพราะว่ารายละเอียดเราจะได้ลึกครับ เรามาเอง นี่ผมขึ้นเนินมาโอ้โห อันนี้ภูน้อยครับภูน้อย แถวนี้จะเป็นภูน้อย บ้านจะมี บ้านคนมีฐานะดีนะครับดูแล้ว บ้านเคียงคิง ตรงนี้ เขามีโฮมสเตย์เยอะนะครับ สวยงาม มีสองบรรยากาศสองข้างทางครับ มีสวนมีที่ตกปลาด้วยนะครับ มี fishing park ด้วย เห็นไหมครับขึ้นมาขึ้นมาเนินท้ายหมู่บ้านครับ มาได้ที่แปดสิบแปดเอากิโลละห้าสิบครับนี่นี่ จำหน่ายอุปกรณ์แล้วก็มี fishing park ลงไปตรงนี้ครับ มีขายที่ดินนะครับใครมีตังค์ซื้อแถวนี้ ตรงนั้นชืบ ผมพาเดินไปดู ครับสวน ส้มโอครับ อุดมสมบูรณ์มากครับมีภูเขา มีต้นไม้มีภูเขา ขึ้นเนินมาแล้วก็ลงนะครับโอ้โหเหมาะสำหรับการซ้อมวิ่งมากๆนะครับ อยากชวนทีม วิ่งกินเที่ยวมาดูเด้ พื้นที่เหมาะแก่การซ้อมวิ่งมากๆเลยครับ นี่ครับ เพราะว่าสิงทางเรียบต้องเจอ ขึ้นโนน <laughs> สุดยอดเลยครับขึ้นเนินเยอะ ผมก็แปลกใจทำไมเขา มีเยอะ มีโรงสีมั้งอันนี้น่าจะเป็นโรงสี โรงสี สีสดสำราญ โอ้โหครับ ของบ้าน เห็นครับ เห็นภูเขาแล้วครับทีนี้ หมอกเริ่มจางแล้วครับ มีภูเขาล้อมรอบเลยนะครับ เหลือฝั่งนี้ฝั่งนี้ยังไม่จางครับสูง